เมนบอร์ดตัวใหม่ล่าสุดจาก ASUS ROG นะครับนี่ตัวนี้เป็นชิปเซ็ต Z690 ITX ตัวเล็กแต่สเปคเนี่ยไม่เล็กเลย
For the throne. Coming for the throne. So you wanna be my enemy? You should've known I never kissed.
สวัสดีครับผมพบกับช่างภูมิอีกแล้วนะครับผมในช่อง NextStepgo วันนี้ผมมีเมนบอร์ดตัวใหม่ล่าสุดแบบ ITX mini เล็กๆแต่สเปคเนี่ยมันไม่เล็กเลยกับแบรนด์ ASUS นะครับ ROG Strix Z690-i Gaming Wi-Fi ตัวนี้จะมีจุดเด่นยังไง จะแรงไหมจะคุ้มค่าไหมนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจในช่องของเรานะครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะมาส่องเลยว่าตัวนี้เอาแบบชัดๆเลยว่ามันมีจุดเด่นอะไรทำไมมันตัวเล็กจังแล้วราคาจะเท่าไหร่อะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันชัดๆเลยครับนี่หน้าตากล่องก็จะประมาณนี้ข้างนอกสวยหรูนะครับ มีคำว่า ROG Strix นะครับ Z690i Gaming Wi-Fi Motherboard นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชิป Z690 นะครับ รองรับ CPU นะครับ Intel Core i Gen 12 แล้วก็รองรับเป็น Intel Optane นะครับ นี่เป็น DDR5 Socket 1700 จากเดิมที่เป็น Socket 1200 ก็คือมีขาเพิ่มมาประมาณ 500 ขา แล้วก็ PCIe 5.0 Support นะครับ ASUS ROG ตัวนี้รองรับ Aura Sync Gen 2 แล้วก็ Windows 11 Ready Wi-Fi 6 ด้วยตัวนี้ครบครันนะครับผม warranty ทั้งหมด 3 ปี ข้างหลังมีอะไรบอกเราบ้าง ข้างหลังก็จะเป็นรูปหน้าตาประมาณนี้นะครับ มีรูปเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็มีบอกสเปคต่างๆนะครับว่า USB กี่ช่อง CPU รองรับตัวไหน Memory อะไรแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเจาะกันตรงนี้ว่ารองรับอะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตแกะกล่องเลยแล้วกัน นี่มีเมนบอร์ดมาให้นะครับตัวนี้ ผมแกะเลยแล้วกัน เฮ้ยข้างหลังออกแบบสวยมาก คือตัวมันเล็กมากเลยนะครับท่านผู้ชม ผมจะเทียบให้ดูนะครับกับแผ่นรองเมาส์อ่ะ นี่ อันนี้แผ่นรองเมาส์ ผมวางเทียบเป็นไงแผ่นรองเมาส์ใหญ่กว่าโอเคเรามาดูรายละเอียดกันก่อนเอาแผ่นรองเมาส์เก็บไปนี่ตัวนี้นะครับ Socket Z690 ตัวนี้นี่ RAM DDR5 รองรับ bus ได้ถึง 6,400 นะครับสำหรับ RAM DDR5 ตัวนี้แล้วสังเกตเห็นตัวนี้บอร์ดมันเล็กใช่ไหมครับเหมือนจะถูกตัดทอนอะไรไปเยอะเลยนะแล้วเอามารวมกันบนชั้นตรงนี้ผมเรียกมันเป็นแบบชั้นดีกว่าเหมือนบ้านเหมือนคอนโดอะไรแบบนี้ชั้นนะครับนี่ซึ่งสังเกตนะครับชั้นตรงนี้จะมีสาย connect นะครับนี่สาย connector ตรงนี้นะครับเป็น connect จากข้างล่างแล้วเป็นชั้นๆขึ้นมาถือว่าทำให้ประหยัดพื้นที่แต่ความสูงจะสูงกว่าเมนบอร์ดที่เป็น ITX รุ่นก่อนๆนิดนึงอาจจะไม่นิดหรอกก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับตัวนี้ก็สังเกตว่าเป็นเรียบๆนะครับผมไม่ได้เปิดดูก็น่าจะเป็นแบบ RGB วิ่งนะครับเป็นโลโก้ ROG Strix นะฮะตัวพอร์ต connector ต่างๆ เดี๋ยวผมอธิบายอย่างละเอียดเลยละกัน ตัวนี้เป็น 24 pin นะครับ USB 3.0 ตัวนี้เป็น Type C นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแง่ง Type C 2 อันอันนี้ก็อาจจะมี connector ให้มาในกล่องนะครับ โอเคนี่ Type C 2 แง่งตัวนี้น่าจะมีเป็นตัว connector แล้วตัวสล็อตการ์ดจอ โอ้โห ผมว่าทำออกมาได้ดี ถึงแม้มันจะเป็นบอร์ดเล็กนะครับ แต่ถ้าใส่อย่างเช่นบางคนมันแบบอยากโชว์ว่าบอร์ดแพงหรือว่าอะไรแบบเนี้ย มันซื้อบอร์ดตัวนี้ไปไว้แล้วเอาไปใส่การ์ดจอตัวใหญ่ๆ ตัวสล็อตตรงเนี้ยรองรับ PCIe 5.0 นะครับสำหรับการ์ดจอที่จะออกมาใหม่ วิ่งแบบ x16 เข้า CPU โดยตรง แล้วตัวกรอบตรงนี้สังเกตดูนะครับ ทาง ASUS เนี่ยเขาทำมาเพื่อป้องกันการฉีกขาดหรือว่าการแตกหักงออะไรแบบนี้นะครับ ของตัวสล็อต PCIe Express สามารถทำให้ใส่การ์ดจอตัวใหญ่ๆเนี่ยได้สบายเลย นี่แล้วต่อมา M.2 ทำมาได้ดีเหมือนกัน ตัวนี้เป็น M.2 PCIe Gen 4 นะครับ 2 ช่อง เป็นแบบคอนโดซ้อนกันอยู่ ตรงคอนโดตรงนี้จะมี connector ต่างๆนะครับ ติดตรงนี้จะเป็น Audio ใช่ไหมน่าจะเป็น Audio นะครับ ตรงนี้เป็น Audio HD นะครับสำหรับไว้ต่อ front panel ข้างหน้าเฮ้ยอันนี้เป็น Sys Fan นะครับผมสำหรับต่อพัดลมหรืออะไรแบบนี้นะ ตัวนี้จะเป็น USB 2.0 นะครับ ไว้ต่อสำหรับ connector ด้านหน้า แล้วก็เป็น RGB นะครับ Generation ที่ 2 โอเค ข้างบน ข้างล่างไปละ ถือว่าทำมาดีนะ มี heatsink ด้วยเห็นไหมเห็นว่า 2 ชั้นนะครับสำหรับใส่ M.2 คือบางเมนบอร์ดเนี่ย ITX นะครับ แต่ให้ M.2 มาแค่ช่องเดียว ซึ่งจริงๆ อาจจะไม่พอใช้นะครับ บางคนแบบมี M.2 2 ลูกแบบนี้ คือบางคนเขาก็มีของเดิมอยู่แล้วนะครับ ไม่อยากไปซื้อแบบ 1 เทลูกเดียว อาจจะมีเป็น 512 กิก 2 ลูกแบบนี้ ก็เอาใส่ได้เลยนะครับ แค่ถอดขึ้นมาขันน็อตตัวนี้ถอดขึ้นมา นี่แล้วก็มีโลโก้ ROG ตรงนี้นะครับแบบเป็นแบ่งส่วนกันนี่เป็นไง ROG Strix ตัวนี้ดวงตานะครับ ตัวนี้เป็น sink ระบายความร้อนของ M.2 ซึ่งค่อนข้างเย็นนะฮะสำหรับตัว ITX ตัวนี้ ฟีเจอร์ตัวเมนบอร์ดเนี่ยดูแน่นมาก ตัวซ็อกเก็ตก็จะเป็น 1,700 เฮ้ย แต่ผมเห็นสังเกตอย่างหนึ่งโอ้โหซ็อกเก็ตเรื่องซ็อกเก็ต CPU เมนบอร์ดตัวนี้นะครับ หรือว่าเมนบอร์ด ASUS เนี่ยเขาใส่ใจเรามากเลย เห็นสังเกตไหมครับ ตัวรูตรงใส่พัดลมหรือว่าชุดน้ำเนี่ย มันเป็นซ็อกเก็ต 1,700 ใช่ไหมครับ แต่มันมีเจาะรูเพิ่มเพื่อใส่ซ็อกเก็ต 1,200 ได้สำหรับคนที่มีชุดน้ำเดิม sink ลมเดิม คือคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าเฮ้ยผมซื้อเมนบอร์ดมาจาก ASUS ROG ตัวเนี้ยมันจะใส่ชุดลมหรือว่าชุดน้ำเดิมได้หรือเปล่า เพราะเขาเจาะรูมาให้ครับสังเกตครับผม สังเกตนะนี่มันจะมี 2 รูไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่านะมันจะมี 2 รูนะครับเมนบอร์ดตัวนี้ PCB 10 layer บอกว่าตรงนี้ 10 layer สำหรับการ overclock ได้แล้วก็ความทนทานอะไรต่างๆเนี่ยจัดเต็มจัดแน่น ผมสังเกตเห็นเล็กน้อยๆนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นสายแพรหรือ connector อะไรสักอย่างนะครับ ที่มันเขียนว่า LPC Debug อันนี้น่าจะเป็น connector อะไรสักอย่างของ ASUS เขาหรือว่าอุปกรณ์ในอนาคตนะครับ ส่วนวันนี้ก็จะเป็นระบบ controller ต่างๆนะครับ เป็นตัวต้านไฟเป็น chipset ต่างๆนะครับ ก็สำหรับบอร์ดเล็กๆ มันก็จะถูกอัดแน่นอะไรประมาณนี้ โอเค เรามาต่อกันข้างหน้านะครับ ส่วนนี้นะครับประกอบไปด้วยตัว armor ของเฟสไฟ ผมขออนุญาตนับเฟสไฟก่อน ตัวเล็กขนาดนี้มีเฟสไฟให้กี่เฟส มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เฟสนะครับ หรือว่า 10 เฟสบวกกับอีก 1 เฟสนะครับ เป็นสำหรับการควบคุมของ VRM ตัวกัน Overload หรือว่า Overvolt นะครับสำหรับกันไฟกระชากอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับผมนี่เป็นชิป controller แบบ VRM นะครับ controller VRM แล้วตัวข้างบนนี้ก็จะเป็นการรองรับ RGB แบบ 12 โวลต์นะครับ 4 ขา ข้างล่างจะเป็นแบบ 3 ขานะครับผมมาเป็น RGB แบบรุ่นใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ข้างบนก็จะมีเป็นตัวปั๊ม AIO ตัวนี้เป็นปั๊ม AIO นะครับสำหรับชุดน้ำปิด ชุดน้ำปิดผมไม่แนะนำให้ใส่ตรง CPU fan ผมแนะนำให้ถ้ามีปั๊ม AIO ก็เสียบที่ปั๊ม AIO นะครับสำหรับเมนบอร์ดทุกรุ่นเลยนะ ที่มีคำว่า AIO ถ้าใส่ชุดน้ำปิดใส่ตรงนี้นะครับผมซึ่งมันจะทำให้รอบชุดน้ำเนี่ยมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ตรงนี้จะเป็น CPU fan นะครับ CPU fan ก็อาจจะไปใส่กับพัดลมหม้อน้ำก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น capacitor เฮ้ย capacitor เขามี 1 2 3 4 5 แล้วเป็นเกรดแบบอย่างดี ผมไม่มีแว่นขยายขยายให้ดูนะ แต่บอกเลยว่าเป็นเกรดอย่างดีนะครับ แล้วตัวไฟเลี้ยง CPU ก็เป็นแบบ 8 pin นะครับ ปกติทั่วไปของ ITX เลยนะครับ ITX ก็ไม่น่าจะใส่8บวก4อยู่แล้วนะครับ ผมก็น่าจะเป็นแค่ 8 pin นะครับ ต่อมาข้างบนจบไปแล้วนะครับ ตัวเฟสไฟเนี่ยมี armor ตรงนี้ด้วย ซึ่งระบายความร้อนได้ดีจริง ๆ นะ คือเคส ITX บางตัวแบบมีพัดลมหน้า 1 ตัวแล้วก็พัดลมหลัง 1 ตัวเนี่ยว่าสบายเลย พอพัดลมหน้าเป่าอัดเสร็จปุ๊บ สังเกตนะครับ ตรง armor ตัวนี้จะมีแบบ heat pipe นะ เฮ้ย เป็น heat pipe เส้นเดียวอะครับ คือแบบเป็น heat pipe ระบายความร้อนนะ ไม่ใช่แบบเป็นแค่ armor ธรรมดานะครับ สังเกตจะมี heat pipe สีเงินเงินอยู่ข้างในนี้ พัดลมมันเป่าความร้อนปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันสะสมความร้อนไว้ใช่ไหมครับ เวลาดูดความร้อนขึ้นมา พัดลมตัวหน้าเนี่ยเป่าปุ๊บปุ๊บความร้อนออกไปแล้ว แล้วพัดลมหลังดูดออกไป คือจบแล้วไม่ร้อนเลย ดีมากนะครับทำออกมาดีมาก ผมขอชื่นชมASUS ตรงนี้ด้วย แล้วผมสังเกตเห็นในฝั่งเนี้ย ถ้าเราแกะตรงนี้มาเราจะเห็นพัดลม เออ มันเป็นพัดลมเว้ย พัดลมตัวเล็กเว้ย น่าจะตัวเล็กอะไม่รู้ว่ากี่มิลนะครับ แต่รู้ว่าเป็นพัดลม ซึ่งระบายความร้อนตรงนี้ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเฟสไฟหลักนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้มี 5 เฟสไฟนะครับ จะเป็น armor เนี่ย คือระบายความร้อนติดไว้กับตรงนี้ พอมันอมความร้อนผ่าน heat pipe ตัวเนี้ย ตัวพัดลมเนี่ย มันจะเป่าอัดความร้อนเนี่ย ให้มันกระจายตัวออกไปตามรูพวกนี้นะครับผม แล้วก็ดูด โดนพัดลมหลังเคสเนี่ยดูดออกไป หรือว่าพัดลมที่เราติดไว้ในเคส ITX เนี่ยดูดออกไป แล้วเขามีบอกนี่เป็นพัดลมเขานะครับ นี่เป็นไง สลักโลโก้ตรงนี้ไว้ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันว่ามีพอร์ตอะไรให้เราบ้าง มันคุ้มค่าหรือว่าเพียงพอให้เราใช้งานหรือเปล่า โอเค เรามาข้างหลังกันบ้างนะครับ นี่ตรง I/O panel นะครับ ตัวนี้เป็น HDMI แบบ 2.1 2.1 คืออะไร 2.1 เนี่ยรองรับ 8K นะครับรองรับ 8K แล้วก็เป็นแบบสำหรับสาย Modify BIOS อะไรแบบนี้นะครับ มี USB สำหรับการ flash BIOS นะครับ ตรงนี้เป็น USB แบบ 2.0 นะครับ ให้มา 2 ช่อง 2.0 นะครับสำหรับเวลาเราจะ back flash BIOS เนี่ย เราเอาไฟล์ BIOS ใส่แฟลชไดรฟ์แล้วก็เสียบช่องนี้นะครับ มันจะเป็นคำว่า BIOS อยู่ตรงนี้ เพื่อสามารถ flash BIOS กลับเป็นเวอร์ชันเดิมได้ ตรงนี้เขาก็ทำมาให้รองรับนะครับผม มีพอร์ต Thunderbolt นะครับ Thunderbolt 4 เป็น Duo นะครับ นี่มีให้ 2 ช่องนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นคลิปมาพร้อมกับ USB 3.2 แบบ Gen 1 นะครับ มี 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง แล้วตัวนี้เป็น LAN นะครับผม LAN แบบ 2.5 Gigabit นะครับ ตรงนี้เป็น USB 3.2 Gen 2 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างอัปเกรดขึ้นมาพอสมควรเลยนะสำหรับตัว ITX สำหรับรุ่นก่อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโมเด็ม Wi-Fi นะครับ หรือว่าตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นั่นเองที่เป็น Wi-Fi 6E นะครับผม เป็นแบบรุ่นใหม่ละ ที่ไม่ใช่ Wi-Fi 5 Wi-Fi 2.4 อะไรแล้วนะครับ เป็น Wi-Fi 6E ตัวนี้นะครับผม มาพร้อมกับตัว BIOS Backflash นะครับสำหรับคนที่ Mod Modify Mainboard แล้ว หรือว่าไฟล์ BIOS นะครับ มีปัญหาเรากดปุ่ม Backflash แล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์ตรงนี้ ใช้งานได้กับ Restore Default มาเป็นเหมือนเดิม ตรงนี้นะครับมีสังเกตเล็กๆนะครับ อาจจะเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Clear CMOS นะครับสำหรับเราใส่แรมไปแล้วมันมีปัญหาในเรื่องบัสแรมหรืออะไรต่างๆ นานานะครับ เรากดปุ่มตรงนี้เพื่อ Restore Default BIOS กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ แต่ไม่ใช่การ Restore พวกไฟล์ BIOS นะครับ เวลาเราอัปเดต BIOS เสร็จหรือว่าอัปเดต BIOS ที่มันแปลกๆ ใหม่ๆแบบนี้ก็ใช้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้เป็น BIOS Backflash นะครับ แยกกันนะครับ BIOS Backflash ก็คือ Restore Default เฉพาะตัวไฟล์ BIOS มาพร้อมกับระบบเสียงนะครับ นี่ตัวนี้จะมาให้ครบเลยนะครับ เป็น Line in Line out นะครับ มีไมค์แล้วก็มี Optical Port ตัวนี้เป็น Port Optical นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เล็กๆกระทัดรัดแต่ฟีเจอร์แน่นพอสมควร เดี๋ยวเรามาดูข้างในตัวของแถมนะครับ ที่เขาให้มาว่ามันมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ อันนี้คือของแถมในกล่องที่เขาให้มานะครับ อันดับแรกขอชิ้นใหญ่ก่อนละกัน ตัวนี้เป็นการ์ด ROG นะครับ ก็สวยงามอยู่นะครับ ไปตั้งโชว์ได้นะครับ อันนี้เป็นมีสลักคำว่า Republic of Gamer นะครับ นี่อาจเป็นการ์ดขอบคุณแล้วก็ช่องทางการติดต่ออะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไร ตัวนี้นี่สำหรับสาวก ROG นะครับ ผมก็ชอบเหมือนกันนะเวลาซื้อของอะไรมันพรีเมียมพรีเมียมแล้วมันมีพวกเนี้ยมาให้เนี่ยว่ามันสวยนะครับ เอาไว้ติดเครื่องติดคอมติดโต๊ะอะไรนะครับ ก็สวยงามนะครับ เป็นโลโก้ ROG Republic of Gamer นะครับ สามารถไปแปะเคสแปะโทรศัพท์แปะอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าไปแปะตรงเมนบอร์ดอะไรก็ได้นะเล็กน้อยๆ ต่อมาเอ้ยผมชอบอ่ะเขามีสกรูน็อตสำรองให้นะครับสำหรับตัว M.2 นะครับ จริงๆอ่ะในตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันมีให้อยู่ละ2ช่องก็คือ 2 ตัว แต่สำหรับสำรองแบบบางคนเปลี่ยนปุ๊บแล้วขันน็อตออกเอากระเด็นหายไปนี้นะครับ ก็มีตัวนี้แถมให้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเขาแถมให้ปุ๊บแล้วไปทำหายเองนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ เฮ้ย อันนี้เสา Wi-Fi เสา Wi-Fi ก็นะครับ ปกติวันนี้ผมไม่แกะแล้วกัน ก็คือตั้งได้นะครับ ต่อเป็นเขี้ยวเป็นสายนะครับ ต่อกับตัวหลังเมนบอร์ดนะครับ แล้วโยงสายขึ้น แล้วตั้งบนหลังคอมได้นะครับ หรือว่าตั้งบนหน้าคอมหน้าจอได้นะครับ พับเก็บได้ โอเค ไม่มีอะไร สาย SATA สาย SATA ก็ทั่ว ๆ ไปเลยนะครับ ก็เป็นหัวงอ 90 เส้นหนึ่ง แล้วก็หัวตรงเส้นหนึ่งนี่ไม่มีอะไรครับ เป็น cable tie นะครับ หรือหนวดกุ้งนั่นเอง ไว้สำหรับการเก็บสาย อันนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ย สาย เป็นสายพวกไฟ RGB ปะใช่ไหมเห็นมันมีเขี้ยวนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเค ไม่มีอะไรมาก ส่วนตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้เป็น hub สำหรับ hub อ๋อ USB 2.0 สำหรับเคสที่แบบมี USB 2.0 นะครับ ก็ใช้ตัวนี้เสียบลง connector นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว hub นะครับ มันเหมือนขยายออกมาอีกทีหนึ่ง ไม่มีอะไร แล้วตัวนี้เป็นสมุดคู่มือหุ้ยมา เฮ้ย แผ่น driver ใช่ปะโอเค เนี่ยแผ่น driver ยังมีให้นะครับผมวิเขาทำมาดีเลยนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าสมัยนี้ยังใช้ DVD drive กันอยู่หรือเปล่า อาจจะใช้เป็นแบบ external กันแล้วนะครับ แต่ก็ให้มาเพื่อเป็นความขลังก็ว่าได้ <laughs> โอเค นี้ก็เป็นคู่มือนะครับ ไม่มีอะไรมาก เป็นแบบ user manual นะครับ user guide นี่สาย ROG มันก็ต้องแบบอยากได้ของพรีเมียม ROG นะพวกนี้สายเกมเมอร์นะครับ นี่ อันนี้เป็นพวงกุญแจนะครับ หรือว่าแบบใส่โกโก้ติดกระเป๋าได้นะครับ และที่สำคัญกล่องตัวนี้นะครับ กล่องตัวนี้ผมขอแกะให้ดูแล้วกัน มันคืออะไร ขอแกะเลยแล้วกัน ก็ให้ดูกันเลยว่ามันคืออะไรนะครับ ก็แกะแบบเบาๆนะ อ่ะผมขอแกะดูก่อน เฮ้ย มันเป็น connector ปะนี่ไงครับ โอ้โห นี่ ผมว่าอยู่ทำไมมันไม่มี I/O panel นะครับสำหรับตัวปิดเปิดสวิตช์ปิดเปิดเครื่องมันไว้สำหรับต่อเป็นข้อต่อนะฮะ นี่หลายคนสงสัยทำไมมันใช้ซีเป็นแง่งแบบนี้ใช่ไหมมันเป็นข้อต่อนะครับผมก็สำหรับใช้เสียบลงไป อ่ะ เสียบให้มันตึงมือพอนะครับ อย่าไปกดให้มันทะลุหรือว่าอะไรลงไปนะครับ นี่มันเป็นข้อต่อแบบนี้นะครับ SATA 6 จิก 4 ช่อง ตรงนี้จะเป็น เฮ้ย ตรงนี้มันเป็นอันนี้ว่ะ ไอ้ speaker นะครับ เวลาเปิดเครื่องมาแล้วมันแบบดังแบบติดติดติดอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วแบบแรมมีปัญหานี่ก็แต่ติดอะไรประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ RGB RGB ได้อีกช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น I/O panel นะครับ Switch Reset Power นี่ Reset Power HDD LED แล้วก็ LED แบบบวกลบอะไรแบบนี้นะครับ มีมาให้นะครับผมนี่ เฮ้ย ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ แบบมันเป็นเหมือนเลโก้ต่อ แล้วก็สวยงามนะครับสำหรับเมนบอร์ด Z690 นะครับ ROG Strix i นะครับ มันเป็นตัว ITX นั่นแหละกระทัดรัดนะครับ น้ำหนักไม่มากนะ ถ้าตอนนี้ผมจับดูก็ประมาณไม่เกิน 2 โลอะมาโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งอะโน้ตบุ๊กแบบธรรมดาธรรมดาเครื่องหนึ่งนะครับ ก็ไม่หนักมาก แต่ก็ฟีเจอร์เขาหนักแน่นจริง ๆ สรุปเลยนี่ sink ระบายความร้อนแบบพรีเมียมขึ้น M.2 รองรับ 2 สล็อตนะครับ ช่องแรกเป็น PCIe Gen 4 ช่องที่ 2 ก็เป็น PCIe Gen 4 นะ แต่สามารถใส่ SSD แบบ SATA รุ่นเก่าได้ด้วย เฟสไฟทั้งหมด 10บวก1เฟสนะครับ 1 เฟสเป็น VRM PCIe Express 5.0 นะครับ มี Armor ป้องกันการบิดหักงอ หรือว่าการแตกอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีเป็น Chip Audio ตรงนี้ รองรับ Wi-Fi 6E แรมรองรับถึง bus 6,400 นะครับ support แรมได้สูงสุด 64 GB จริง ๆ 32 เนี่ย ก็ใช้เหลือๆแล้วนะสำหรับเครื่อง ITX อ่ะเขาก็ไม่รู้แบบประกอบเครื่อง ITX มันก็ไม่ได้ไปเล่นเกมหรือว่าทำงานทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะแบบเล็กๆ น่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้นะครับ 32 ก็พอแล้วนะครับ 16 2 ตัว หรือว่าเป็นแบบ 32 กิก 2 ตัว 64 กิกได้นะครับ สวยงามเมนบอร์ดตัวนี้ ถือว่าคุ้มนะครับในราคาประมาณเท่าที่ผมทราบมาประมาณ 10,000 กลางๆนะครับใส่บอร์ดตัวนี้ถ้าผมแนะนำสำหรับเมนบอร์ดตัวนี้นะ i7 Gen 12 แรมสัก 32 กิก เคสตัวเล็กๆหน่อย อย่างทางร้านเราเนี่ย เคสตัวเล็กก็จะเป็นของตัว Sama ตัวนั้นเป็นเคสเล็กๆนะครับ มาพร้อมกับ power supply ตัว 750 วัตต์ 80 plus Go นะครับ สามารถถอดสายได้ประมาณนี้ถือว่าประกอบเครื่องนี้ก็น่าจะประมาณ 50,000 นิดๆหรือว่าอาจจะไม่ถึง 50,000 ก็ได้ก็ลดทอนสเปคลงไปนะครับ เพราะ ITX เนี่ยมันจะแพงอยู่แล้ว ซึ่งมันจะเป็นเมนบอร์ดเคส power supply โดยเฉพาะทางหรือว่าเฉพาะพื้นที่เท่านั้นเองนะครับ มันเลยแพงและฟีเจอร์เขาหนักแน่นจริง ๆ โอเค เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเห็นไหม บอกแล้วว่าตัวเล็กแต่สเปคมันไม่ได้เล็กเลย มันรองรับแรมนะครับ แบบ DDR5 ที่ bus แบบ OC เนี่ย 6,000 กว่าๆเลย คุ้มค่า PCIe Express แบบ 5.0 M.2 มีให้ 2 ตัวด้วย เป็นแบบ ITX สมัยแบบรุ่นก่อนๆเนี่ยจะมีแบบส่วนมากจะเป็นตัวเดียว แต่ตัวนี้จะเป็นแบบคอนโดขึ้นมาเลยอย่างที่ทุกท่านได้เห็นกันนะครับ ตัวเนี้ย support Dual Thunderbolt 4 ด้วย บอกเลยว่าสำหรับใครที่มีอุปกรณ์ที่ใช้เป็น Thunderbolt เนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ใช้งานได้ และเมนบอร์ดตัวนี้นะครับสำหรับเอาไปใส่เคสเล็กๆ ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนนะ ที่ผมได้รีวิวตรง heatsink เข้าไประบายความร้อนได้ดี แล้วก็ตัวเมนบอร์ดอาจจะสูงขึ้นมานิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะตัวเมนบอร์ดตัวนี้ทำมาแบบ 10 layer สามารถ overclock ได้ด้วย สเปคไม่ใช่เล็กๆ ตามไซส์นะครับสำหรับราคาเนี่ย ใครสนใจสั่งซื้อนะครับ แอดไลน์มาที่ Line @stepgo หรือว่าสั่งซื้อกับ Nextstep ได้ทุกสาขา ไม่ว่าจะเป็นเซียร์รังสิตชั้น 2 ชั้น 3 หรือว่ามาที่โกดังใหญ่ที่ซอยสายไหม 74 ทับกอไก่ก็ได้ และตอนนี้เรามีแฟนเพจด้วยนะครับ ไปติดตามก็ได้เรื่องข่าวสาร IT อะไรใหม่ๆ หรือว่าจัดสเปคประกอบเครื่องอะไรแบบนี้ก็สามารถทักเข้าไปคุยกันได้ในแฟนเพจ Nextstepgo นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผมเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ